สวัสดีฉันนายอำเภอวูดดี้มีงูในกางเกงฉัน
รองเท้า
ช่วยฉันเจ้าหนูน้อย
รองเท้า
มีคนวางยาพิษในบ่อน้ำ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ให้หนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี น้ำทะเลนะมันเค็มแต่ถ้าได้เธอมาเติมเต็มคงหวานน่าดู <laughs> นี่ไม่ใช่น้ำทะเลซะหน่อยนี่มันน้ำคลองนะชัด <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MISTERPEETz ครับและในวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่ในช่วงที่มีชื่อว่าป๊านปั่น อี พี ที่แปดแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าพี่ห่างหายไปเลยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้อัพคลิปมาเลยเนาะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับช่วงนี้แบบยุ่งๆจริงๆนะครับผมแล้วก็มีน้องๆทักมานะครับว่าพี่หายไปไหนพี่ทำไมไม่ลงคลิปนะครับผมพี่ก็จะบอกว่าพี่ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมพี่อยู่ในใจของน้องๆเสมอ คิมินิโตะเนโกมันโนอัสตาตะกึโกจริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับผมพี่ก็อัดคลิปไว้เพียบเลยนะครับผมเพียงแค่ว่าไม่ได้มีเวลามานั่งตัดคลิปเท่านั้นเองจะไม่หายไปไหนแล้วนะครับพี่ก็กลับมาอัพคลิปให้น้องๆได้ดูกันปกติตามเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับอาทิตย์ละครั้งเนาะอ่าและในวันนี้นะครับทุกคนก็น่าจะรู้เหมือนเดิมนะครับว่าพี่จะไปแกล้งอะไรใครหรือว่าจะไปปลอมเป็นอะไรนะครับผมใช่แล้วครับผมวันนี้จะมาปลอมเป็นวูดดี้นะครับผมจากเรื่อง Toy Story ครับ
นายเป็นผู้ช่วยคนโปรดของฉันเลย
ก็ได้มีฉันเป็นเพื่อน
อ่ะพี่เชื่อว่าน้องๆได้ดูกันแหละนะเคยดูกันแหละส่วนตัวพี่ชอบเลยนะครับดูทีไรนึกถึงวัยเด็กทุกทีเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาธรรมดาไงเรามาแบบใจเกเรนะครับผม <laughs> ใช่แล้วฟังไม่ผิดครับเรามาแบบใจเกเรครับ
Yeah, boy.
มาเดี๋ยวพี่ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนละกันนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปครับปริงมาแล้วนะครับผม <laughs> แต่ว่าวูดดี้ในเวอร์ชันเนี้ยมีปัญหาในเรื่องของผมนิดนึงไม่เชื่อดูนะ <laughs> เหมือนมิกกี้เมาส์เลย <laughs> วูดดี้หัวโปกแม่เราแต่งตัวแล้วนะครับผมที่สำคัญเลยคือการวอร์มเสียงนะครับก่อนที่จะไปแกล้งคนหรือว่าไปปั่นคนนั่นเอง <coughs> มีคนวางยาพิษในบ่อน้ำมีคนวางยาพิษในบ่อน้ำ <laughs> เป็นไงพอได้ไหมครับทุกคนเหมือนหรือไม่เหมือนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนี้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้จะตลกจะฮาจะสนุกกันแค่ไหนกันเชียวนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่พีทด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันมีงูในกางเกงฉัน <laughs> โปรดรับชมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อพี่น้องครับ <laughs> เอาเลยครับทุกคนตอนนี้พี่ได้ทำการเข้ามาที่เซิร์ฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาคนแกล้งกันกว่าโอ้โหฝนตกทุกคลิปเลยบนนี่ <laughs> โอ้โหเขาล้มก่อนเขาล้มก่อนไอ้บ้าเอ้ยฝนนี่ตกทุกคลิปเลย <laughs> อุ้ยนี่ไงเขาคุยอะไรกันเนี่ย
เออ
เขาจีบกันเหรอ <laughs> สวัสดีฉันนายอำเภอวูดดี้มีงูในกางเกงฉันและมันกำลังจะกินไอ้นั่นของฉันช่วยฉันหน่อยได้ไหมเจ้าหนูน้อย <laughs> มีงูในกางเกงฉันและมันกำลังจะกินไอ้นั่นของฉันแล้วช่วยฉันหน่อยเจ้าหนูน้อย <laughs> มาก็โดนมือเลย
เร็วบอยเร็ว
<laughs> ไม่มีคนเล่นกับเราเลยครับทุกคน อีพลอยแม่สักไอเดีย
ไม่ช่วยหรอก
ไม่ช่วยหรอก
อีตัวนี้ชื่ออะไรนะกูดี้
สวัสดีฉันนายอำเภอวูดดี้มีงูในกางเกงฉันและมันกำลังจะกินไอ้นั่นของฉัน ช่วยฉันหน่อยเจ้าหนูน้อย
มันมันเป็นงูในรองเท้าไม่ใช่เหรอ
มีงูในกางเกงฉัน
รองเท้า
ช่วยฉันเจ้าหนูน้อย
รองเท้า
มีงูในกางเกงฉัน
รองเท้า
ในกางเกงฉัน
รองเท้า
ว้าวมันกินไอ้นั่นของฉันแล้วว้าว สวัสดีฉันนายอำเภอวูดดี้
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร
มีงูในกางเกงฉัน และมันกำลังจะกินไอ้นั่นของฉันแล้วช่วยฉันหน่อยได้ไหมเจ้าหนูน้อย
สู้ๆครับช่วยตัวเองครับ
ช่วยตัวเอง
มีมือ
มีงูในกางเกงของฉันและมันกำลังจะกินไอ้นั่นของฉันแล้ว ไอ้หัวเราะวะว้าวมันกินไอ้นั่นของฉันแล้วโอ้
ฟินมาก
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเย็นกับกู
วูดดี้
ฉันมีของเล่นสนใจมาเล่นของเล่นกับฉันไหม
ไหนอะได้สิ
ตามฉันมาเลยเจ้าหนูน้อย ให้หนูเข้ามานี่สิ
โอเค
จะพาไปดูของดี
ไม่ต้องกลัวช้างพี่
แค่เดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉันให้เป็นเหมือนดังฝัน ให้หนูก้มลงและถอดกางเกงออกซะและฉันจะพาเธอไปสวรรค์ <laughs> ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
ช้างด้านหน้าเลยช้างด้านหน้าด้านหลังเอง
ก็ทำอะไรเราเนี่ยโอ้โห มีคุณวางยาพิษในบ่อน้ำมีคุณวางยาพิษในบ่อน้ำทำไมเขาขำอย่างเดียวเลยวะ
จริงๆนะเสียงเหมือนจริงๆนะ
โอ้โหเขาไม่เล่นกับเราอะดิมีแต่ขำอย่างเดียวมีคุณวางยาพิษในบ่อน้ำมีคุณวางยาพิษในบ่อน้ำ <laughs> นายชื่ออะไรเจ้าหนูน้อยฉันนายอำเภอวูดดี้
ถามคนไหนมันมีสองคนถามคนไหน
ก็พวกเธอทั้งสองคนนั่นไง
ไม่บอก
เราเราชื่อตู่
ชื่อตู่ชื่อเหมือนลุงข้างบ้านเลยชื่ออะไรนะเจ้าหนูน้อย
เราชื่อตู่
ว่าไงเจ้าตู่ เจ้าตู่น้อยมาเล่นของเล่นกับฉันไหม
เล่นอะไร
ของเล่นของฉัน ให้หนูเข้ามานี่สิ
ไอ้นี่ขนเพื่อนเลย
จะพาไปดูของดี
ไอ้นี่ขนเพื่อนเลย
แค่เดินไป ที่ซอกลืบที่ตรงนั้นไปกับฉันให้เป็นเหมือนดังฝัน <laughs> ให้หนูก้มลงและถอดกางเกงออกซะและฉันจะพาไปสวรรค์ <laughs> ฉันจะพาไปสวรรค์ <laughs>
เฮ้ยเสียงหัวเราะโคตรสะใจ
นี่ไงของเล่นของฉัน
ไหนไม่เห็นมีเลย
อยู่ใต้กางเกงของฉัน
โอ้ย
อุ้ยเขาทำอะไรกันวะเนี่ยตกปลาเหรอ
เอาอะไรให้มันกิน
มีคุณวางยาพิษในบ่อน้ำ มีคุณวางยาพิษในบ่อน้ำ
เออดีอีกแล้ว
ฉันนายอำเภอวูดดี้มีงูในกางเกงฉันและมันกำลังจะกินไอ้นั่นของฉันแล้ว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ช่วยฉันหน่อยได้ไหมเจ้าหนูน้อย
อยากบินไหม
อยากบินไหมคืออะไรอ่ะ บินอะไรนะ
เราจะพานายบินเองมาเร็วมาเร็วขึ้นมา
ว่าไงนะเจ้าหนูน้อย
เราจะพานายบินเองขึ้นมาเร็ว
มีงูในกางเกงฉันและมันกำลังจะกินไอ้นั่นของฉันแล้วช่วยฉันหน่อยเจ้าหนูน้อย ช่วยฉันทีเจ้าหนูน้อย <laughs> ขำอย่างเดียวเลย เอาอะไรเนี่ย
โคตรปั่น
เจ้าหนูน้อยช่วยฉันด้วยฉันจมน้ำช่วยฉันทีฉันขึ้นไม่ได้ <laughs> ชิบหายมันติดอะไรวะเนี่ย
เลิกทำเสียงแบบนี้เหอะเขา
ช่วยฉันทีเจ้าหนูน้อยฉันเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ฉันจมฉันติดอยู่ในนี้ฉันออกไม่ได้ <laughs> เจ้าหนูน้อย
ยอมรับชะตา
ฉันจะตายอยู่แล้ว
เออรู้แล้วช่วยได้กำลังกำลังกำลังช่วย เอ้าพี่ชายขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ฉันตายแล้วฉันเกิดมาใหม่อีกครั้ง
อ๋อ
ไม่น่าเกิดมาเลย
เอา <laughs> ไม่น่าเกิดมาเลย <laughs> สวัสดีฉันนายอำเภอวูดดี้
เฮ้ยคุณคุณช่วยเอางู
ไม่ใช่
คุณช่วยเอางูออกจากกางเกงในฉันได้ไหม
มีงูในกางเกงฉันและมันกำลังจะกินไอ้นั่นของฉัน ช่วยฉันหน่อยเจ้าหนูน้อย <laughs> เงียบกริบ
คุณจะหลอกเด็กอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไปคนอื่นช่วยเด้อ <laughs> วูดดี้อกหักรอบที่ร้อยล้าน <laughs> ทำไมเหรอเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่หรือไง
หนูไม่ใช่ครอบครัวเดียวกับคุณ
เราเป็นครอบครัวด้วยกันครอบครัวคือสิ่งสำคัญ <laughs> งูมันจะกัดฉันแล้วเจ้าหนูน้อยโอ้โอ้ มันกัดไอ้นั่นของฉันแล้ว
สงสารเขาพี่
ว่าไงนะเจ้าหนูน้อย
สมน้ำหน้า
เจ้าหนูน้อยมาเล่นของเล่นกับฉันไหม
มามามาดิมาดิมาดิ
ป๊าบ
หัว
มาเล่นของเล่นกับฉันสิเจ้าหนูน้อย
มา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 
มามามา
ใจเกเร
ให้หนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี แค่เดินไป ที่ใต้อุโมงค์ที่ตรงนั้นไปกับฉันให้เป็นเหมือนดังฝันให้ดูก้มลงและถอดกางเกงออกซะและฉันจะพาไปสวรรค์ <laughs> ฉันจะพาไปสวรรค์
เออไปทำกันต่อเลยอะ
เจ้าหนูน้อยอย่าทำอย่างนี้กับฉัน เพราะเราคือครอบครัวด้วยกันครอบครัวเดียวกันเราต้องรักกัน รักกันแบบพี่น้อง
พี่น้อง
ไปซะแล้ว อะไรวะเนี่ย มีคนวางยาพิษในบ่อน้ำมีคนวางยาพิษในบ่อน้ำ
นายนายตัวตัวตัวการ์ตูนนายมาจากเรื่องดราก้อนบอลมาถ้าจะไม่ผิดอ่ะที่มันกำลังสู้กับชาวชาวนาเมกอ่ะแล้วที่ดราก้อนบอลไปช่วยแล้วนั้น
ไม่ใช่ดราก้อนบอล
ใช่ปะแล้วจากนั้นก็มีไอ้เนี่ยเฟอร์บี้อ่ะ
ไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้ว
แล้วนายก็ตายอ่ะใช่ปะแล้วก็จะมีจอมันบู
มาล่านายไปกับปรภพแล้วนายก็จะไปไปเจอซาตานที่อยู่กับไอเนี่ยอยู่กับอะไรนะซาสึเกะ
แล้วก็ขยันพูดนะ
ราชันแล้วซาสึเกะก็ใช้หมัดยางยืดกับลูฟี่แล้วก็ไป
seventy-five years later
พวกเอเลนอย่างเงี้ยกลายร่างเป็นไททันแล้วก็ต่อยนายใช่ปะแล้วนายก็แบบรอดมาได้แล้วทีเนี้ยมินิคาสะก็เลยยิง อาร์ พี จี ใส่นายแล้วคิริโตะก็มาปัดลูกกระสุนให้นายแล้วทีเนี้ยนายก็
ขยันพูดซะด้วยให้กูพูดบ้างเถอะ
พวกอะไรนะ
โอพวกโอบิโตะแบบเปิดเนตรต่อสาระมาอย่างเงี้ยแล้วลูฟี่ก็ใช้หมัดยางยืดต่อยนายใช่ปะแล้วลูฟี่ก็เข้าไปอยู่ใน
two thousand years later
ไอ้ปรภพมิติใช่ปะนายแล้วทีเนี้ยไอ้ฮัตคุริไอ้นี่มาช่วยนายแล้วเป็นสะพานหัวแดงแล้วก็แบบเปิด
รอดนะแต่ก็เกือบตายไง
ใช่แล้วฉันนายอำเภอวูดดี้ฉันมาจากเรื่องโดเรมอน
พูดสยามบอกนายเรื่องโด
มีคุณวางยาพิษในบ่อน้ำ <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้ก็น่าจะสนุกกันเพียงพอเท่านี้แล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่พีทด้วยนะครับผมคลิปนี้พี่ขอสักประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์ได้ไหมอ่าเลขสวยเลยใช่ไหมเก้าเก้าเก้าสาธุ <laughs> อ๋อไม่ใช่นะเดี๋ยวมาดูกันต่อคลิปหน้านะครับผมว่าพี่จะไปแกล้งอะไรใครอีกหรือว่าใครอยากให้พี่ไปปลอมเป็นอะไรหรือไปแกล้งอะไรใครเนาะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าไหนน่าสนใจเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปแล้วก็ให้น้องๆได้ดูกันแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you ครับทุกคนว้าวมันกินไอ้นันของฉันแล้วว้าว ยังยังไม่หยุดเล่นอีก